เจอแบบนี้ใครๆก็ตกหลุมรัก ชินจังตกหลุมรักพี่สาวที่ช่วยปัดฝุ่นออกจากตาให้ ชินจังเลยปรึกษากับพ่อแม่ว่าอยากบอกรักพี่สาว ก็เลยซ้อมสารภาพรัก โดยให้มิซาเอะเป็นพี่สาวแทน แต่ชินจังดันพูดว่าไม่เห็นเหมือนพี่สาวเลย เลยโดนมิซาเอะโกรธไม่เป็นอันซ้อมซะงั้น วันต่อมามิซาเอะให้ดอกไม้กับชินจังแล้วบอกว่าเอาไปให้พี่สาวคนนั้นสิ ชินจังรอคอยพี่สาวด้วยหัวใจที่เต้นแรง แต่ไม่มีวี่แววที่พี่สาวจะมาทางนี้เลย ทันใดนั้นจู่ๆคาซามะคุงก็เดินตรงเข้ามา ชินจังก็เลยกระจัดแกล้งให้ตกใจซะหน่อย แต่คาซามะคุงเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองลืมของ จังหวะที่หันหลังกลับ คาซามะคุงก็เดินสวนกลับพี่สาว ซึ่งชินจังไม่ทันสังเกต แล้วเริ่มเต้นท่ามนุษย์ต่างดาวครึ่งก้น พี่สาวเห็นชินจังที่กำลังเต้น ก็ทักทายชินจังด้วยรอยยิ้ม ชินจังอายมากจนวิ่งหนีไป คืนวันนั้นพอฮิโรชิกลับถึงบ้าน ก็เห็นชินจังกำลังซึมเศร้า ฮิโรชิพยายามปลอบแต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย วันต่อมาชินจังออกไปเดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศ จู่ๆก็เห็นพี่สาวกำลังเต้นท่ามนุษย์ต่างดาวครึ่งก้น เลียนแบบชินจัง ชินจังถึงกับหน้าแดงและเขินหนักมาก แล้วก็พูดขอบคุณเรื่องเมื่อวันก่อน และแนะนำตัวไป พี่ชื่อโอฮาระนานาโกะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ พร้อมกับยื่นมือไปจับ ชินจังรู้สึกประทับใจและตื่นเต้นมาก จนเลือดกำเดาไหลออกมาเลย โดนแบบนี้ใครจะทนไหว